เป็นปลาดาว ที่ลานหินขาวนะครับ ผมไม่เคยเห็นปลาดาวแบบนี้มา โอ้โหนานมากเลยครับ ใช้คำว่าหลายปีเลย ดูทรัพยากร ก็คงเป็นนิมิตหมายที่ดีฮะ เขากลับมาแล้ว เยอะมากเลยนะครับ จากที่ไม่เคยมีนะครับ เยอะมากๆลานหินขาวระยองนะครับ ให้ดู บรรยากาศตอนเย็นๆอย่างนี้ ดีรู้สึกดีใจมากนะครับว่า มัน ทรัพยากร ธรรมชาติของเราเริ่มดีขึ้น นะครับ เยอะเลย ครั้งสุดท้ายที่เห็นนี่ผมประมาณสัก คงเป็นสิบปีจะได้นะ ครับยังยังเป็นๆอยู่นะครับ เขามีชีวิตอยู่นะฮะ ลานหินขาวจังหวัดระยองครับ ขอบคุณนะครับสิ่งแวดล้อมขอบคุณทุกคนนะครับ ทำให้ สัตว์ทะเลที่สูญหายไปกลับมา
Ah, wenn der die Frisch liefert, wenn frisch liefert, und wenn wenn das